ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ FC ทุกคนเนาะ ມື້ນີ້ແພກະມາລົງງານຄືເກົ່າເນາະທຸກຄົນ ມາຊ່ອຍເຈົ້ານາຍແບບວ່າ ອັນນັ້ນເຮັດຂອງສົ່ງລູກຄ້າເນາະທຸກຄົນ ແພັກຂອງສົ່ງລູກຄ້າເນາະ ເພາະວ່າເນື່ອງຈາກວ່າມັນຈະໄດ້ເວລາສົ່ງແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ ແພກໍເລີຍມາຊ່ອຍງານເນາະ. ຫຼັງຈາກສົ່ງນ້ອງໄປໂຮງຮຽນເສັດແລ້ວເນາະ ແພກໍມາຊ່ອຍງານເຈົ້ານາຍຄືເກົ່າເນາະທຸກຄົນ. ຂ້າງຫຼັງເນາະ ນີ້ເນາະ ກຳລັງກິນເຂົ້າເຊົ້າແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເນາະ ກໍເລີຍຊິພາກັນແບບໄປລຸຍງານຕໍ່ເນາະທຸກຄົນ. ດຽວແພກໍຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ເປັນຊັອດໆທີ່ແບບວ່າໃນການທຳງານເນາະ ຖ້າມີໂອກາດດຽວຊິຖ່າຍໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ FC ดูนะคะ ก่อนจะไปดูกันก็ขอให้วันนี้ก็เป็นวันตรุษจีนเนาะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆ รวยๆ นะคะ ปังๆ นะคะ มีเกียวยูฮีชูมีหัวใช้นะคะ ทุกคน ไปสู้งานกันต่อนะคะ แล้วก็คนไหนที่ FC คนไหนที่ทำงานนะคะ ก็ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะคะ สนุกกับการทำงานในทุกๆ หน้าที่ ในทุกๆ ตำแหน่งนะคะทุกคนนะคะ ໄປລະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໄປ ໄປເຈີກັນ. นี่นะคะ อันนี้คือໃຫ້ເບິ່ງສະຖານທີ່ໜ້ອຍໆເນາະທຸກຄົນ. ไปค่ะ ไปลุยกันเลยนะคะ ຄົນ ແຕ່ລະຂັ້ນຕອນຫຍຸ້ງຍາກຂະໜາດເດີ້ພຸ້ນ ແກະອອກແລ້ວກໍສຽບໃສ່ ສຽບນ້ຳຫອມ ສຽບກະດາດໃສ່ ໂອ້ ອັນນີ້ຄືແກະກ່ອງ ເປີດອອກຈາກກ່ອງ ເປີດອອກຈາກກ່ອງແລ້ວກໍຍົກຕົວນີ້ອອກ ເອົາຖົງອອກ ແລ້ວກໍມາວາງລຽງກັນຈັ່ງຊີ້ ຈັ່ງຊີ້ ຈັ່ງຊີ້ ແລ້ວກໍໃສ່ນ້ຳຫອມ ໃສ່ນ້ຳຫອມແລ້ວໃສ່ກະດາດອີກ ແລ້ວກໍດຽວເອົາມາອີກຢ່າງຫຼາຍຢ່າງມາໃສ່ທຸກຄົນ. ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ດຽວກໍຊິຈັດດອກໄມ້ໃສ່ແລ້ວບັດນີ້ ຈັດດອກໄມ້ໃສ່ ທັງດອກໄມ້ທັງແຈກັນພຸ້ນ ນີ້ແຈກັນເນາະ ວຶບ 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 ແລ້ວກໍໃສ່ດອກໄມ້ ໂອ້ ອັນນັ້ນກໍ ຕົງນັ້ນກໍເປັນຈານ. ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแจกการ์ดกันนะคะ ใส่กล่องนะคะ
แจกันวางเลยปะ
ไป ทุกคนไปแจกการ์ดกันเลยนะคะ
เอาแจกันวางไว้ก่อนเลย เอาแจกันวางไปเลยปะ
ใช่นี่วะ
แล้วก็ดอกไม้ทีหลัง
ใช่ปะ
ถูกแล้วนะ เอาแจกันมาวางแล้วก็เอาดอกไม้มาใส่
งวดนี้มันเป็น
ฮะ
แล้วทำไมต้องเอาสีขาวออก
จะเถียงอีก
โอ้ย ใส่ตัวอย่างเพื่ออะไรเนี่ย มันเสียเวลา บอกดึงเข้า ເມືອແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສາວແພກໍແພັກເຂົ້າເນາະ ອັນນີ້ຄືກ່ອງເປົ່າທຸກຄົນເນາະ ແລ້ວກະຂ້າງໃນມັນກໍຊິເປັນຈັ່ງຊີ້ເນາະ ໃສ່ເຂົ້າທຸກຄົນເນາະ ໃສ່ເຂົ້າ. ຣີວິວງານໃຫ້ເບິ່ງມື້ນີ້ທຸກຄົນ. วันนี้นะ ยกกล่อง ແຜ່ນ ວ່າ ອີຫຍັງອີກແຫຼະ? ໂອ້ຍ ແຫ່ກະໝູ່ເອີ້ນ ຂ້ອຍກະປ່າວໄປແລ້ວເນາະເຮີ້ຍ ບໍ່ທັນໄດ້ລຽງຮອດກ່ອງ. ທຸກຄົນ ແພແກະອັນນີ້ອອກຈາກກ່ອງ ແກະກ່ອງສີຂຽວອອກໄປໄວ້ພຸ້ນ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ລຽງກ່ອງແລ້ວຊ້ຳ ເບິ່ງພຸ້ນ ມາລຽງກ່ອງກ່ອນ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຮັດແລ້ວ ລຽງກ່ອງກ່ອນທຸກຄົນ. นี่ไงครับ โอ้โห ผลงานที่เราดึงออกนะครับ อย่านะครับ ไม่ต้องใส่ใช่ไหม นี่นะครับ เนาะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ เดี๋ยวสะแพรก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะแล้วก็ต้องขอบคุณ FC ทุกคนเนาะที่ support สะแพรด้วยกัน กดติดตามกดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ต่างๆเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรขอบคุณหลายๆเด้อ FC ทุกๆคนเนาะที่คอย support และให้แรงใจของแพรแค่หนึ่งคอมเมนต์สะแพรก็มีความสุขแล้วเนาะแต่ก็รู้สึกว่านับมื้อนับวันก็แฮ่งยิ่งหลายขึ้นเนาะทุกคนแพรก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อก็ขอ ทั้ง FC ใหม่ FC เก่าหรือว่า FC กำลังจะเข้ามาเนาะทั้งไทยและลาวแล้วก็ต่างประเทศก็ขอขอบคุณหลายๆแล้วก็ ขอให้ทุกคนสู้ๆไปนำกันเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องไปแล้วสบายดี บ๊ายบาย นี่ทุกคน อันนี้ก็คือยังบ่ทันได้แล้วเนาะ ยังต้องอันนั้นยังต้องยังจอดตรงอันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องตรงที่แบบว่า ขวดน้ำหอมเนาะทุกคนเนาะ นี่นะคะ ก็จะมีนี่นะคะโน่นนี่นั่นหลายๆขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันละเอียดมันหลายขั้นตอนเนาะทุกคน นี่ อันนี้คือแบบนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่นะคะ คือโชว์นิดๆหน่อยๆ กันเองนะจ๊ะ นี่วันนี้นะคะ เราก็แพ็คกันอย่างดุเดือดเลยจ้ะ โน่นโน่นโน่น อันนี้นะคะก็คือปิ่นโตเนี่ย ใส่นี่นะคะทุกคน
ไอ้กระเป๋าเนี่ยไปแล้วแค่เอาเลย
อันนี้ก็คือผาเนาะทุกคนที่เฮาสิใส่
ไปแล้วเขามาถ่าย
นี่
จะลืมนะ
เออ อันนี้ก็คือ กล่องใส่จานเนาะทุกคนนี่กล่องใส่จาน อันนี้คือกล่องใส่จาน อันนี้คือกล่องใส่ปิโตทุกคนเฮาก็เฮ็ดกันมื้อนี้เนาะนี่กล่องใส่ปิโตสีเขียวๆนี่กล่องใส่จานชามนะคะ นี่นะคะ จานชามก็ประมาณนี้แหละ นี่นะคะ ทุกคน ส่วนโชนนั้นก็คือใส่ แจกันดอกไม้เนาะทุกคนเนาะก็ประมาณนี้แหละ โอเคนะทุกคนเนาะ วันนี้ก็ถือว่า วางเว้นไว้เนื่องจากว่าเขาผลิตของบ่ทันเฮาเนาะ นะคะ ทุกคน